ก็ไม่แย่นะจ๊ะ ขอ bet 5 บาทเลยแล้วกัน 10 หมุนนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กันด้วยนะคะทุกคน โอ้ไหลทุกดอก สวยดี ไม่แนะนำให้ทำการเล่นตามนะคะ เน้นดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นค่ะ โห 5คูณ13โอ้โห โอ้โห สวย 598 บาท โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้วค่ะในช่องหวานใจพาปั่นนะคะ ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม Dinner Delight ให้ดูกันนะคะว่า โอ้น้องจะปังขนาดไหนนะคะ ก็ เรามากันในทุน 100 บาทนะคะทุกคนก็ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กันด้วยนะคะทุกคนก็ขอเริ่มกันที่เบ็ด2 บาทเลยนะคะ ก็ 10 หมุนแรกค่ะทุกคน เอ้ย ตอนแรกว่าจะซื้อฟรีอะลืมไปเลย ขอ stop ไปเท่านี้ก่อนนะทุกคนขอซื้อฟรีก่อนนะว่า เราจะมารอดูว่าฟรีมันจะ ปังปุริเย่แค่ไหน โอ้โห 72 บาททุกคน แค่นี้ก็ปังไม่ไหวแล้วเด้อ ทุกคนขอไปที่ 75 บาท ก็จะมารุนฟรีกันนะทุกคน ขอหน่อย ขอหน่อย ปกติไม่ใช่สายซื้อเท่าไหร่แต่ว่า ก็ช่วงนี้อยากซื้ออะครับนั้นๆ ไปค่ะทุกคน 10 หมุนฟรีนะคะ โอ้โห ฟรีในฟรีมาให้หรือเปล่านะคะ ไม่มานะจ๊ะ แต่ว่าเพิ่มมาให้อีก 4 อันนะทุกคน ก็ในทุน 100 บาทนะ ก็กำไรเราจะได้เท่าไหร่นะทุกคน ก็ได้มากได้น้อยไม่เป็นไรถือว่าได้นะทุกคน ในการลุ้นฟรีของเรานะจ๊ะ คูณ13ก็ถ้าได้เกินทุนที่เราซื้อไปก็ ถือว่าโอเคแล้วนะ สวยดิ129 บาท โอเค คุ้มละ คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว44 บาทนะจ๊ะ หมดกันไปแล้วนะทุกคนสำหรับลุ้นฟรีนะคะ รวมทั้งหมด220 บาททุกคนก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็ไม่แย่นะจ๊ะ ขอ เบ็ด5 บาทเลยแล้วกัน10 หมุนนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กันด้วยนะคะทุกคน โอ้ไหลทุกดอก สวยดี ไม่แนะนำให้ทำการเล่นตามนะคะ เน้นดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นค่ะ โห คูณ13โอ้โห โอ้โห สวย598 บาท เชี่ย โอ้โห โอ้โห คูณ8อะทุกคน โอ้โห เฮ้ย ไม่8แล้วเฮ้ย14แล้วเฮ้ย โอ้โห ทุกคน567 บาท โอ้โห ทุน100 บาทของเราทุกคน สวยดิ สวยดิ โอ้โห โอ้โห เชี่ย โอ้โห สวย588 บาททุกคน เชี่ย นี่มันอะไรกันครับเนี่ย ตัวจ่ายแพงลงมาตลอดเลยนะทุกคน ถือว่าดี เท่าไหร่จ๊ะ 234 บาทนะคะทุกคน โอ้โห ปังไม่ไหวเลยนะทุกคน ก็เล่นจริงเจ็บจริงนะคะ ไม่ใช่ราคาสร้างบ้านแต่อย่างใดนะคะทุกคน ก็เล่นได้มาก ก็บางทีก็มาก บางทีก็น้อยนะคะ การพนันมีได้มีเสียนะคะทุกคน แต่ไม่แนะนำให้ทำการเล่นตามนะคะ สวย 156 บาทเลยนะจ๊ะ โอ้โห อีกดอกหนึ่ง ดอกสุดท้ายนะทุกคน โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับเกม Dinner Delight ของค่าย PG นะคะทุกคน ก็ชอบไม่ชอบสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ ก็ยังไงพร้อมจะนำไปปรับปรุงและแก้ไขทุกๆคอมเมนต์เลยนะทุกคน ก็ชอบเกมไหนอย่าลืม request กันมาได้เลยนะคะ ก็วันนี้หวานใจพาปั่นขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กันด้วยนะคะทุกคน ก็ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดี
Summer.